ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พรหมา จะโลกา ธิปติ สหัมปติ กา อัญชลีอัน ทิวารัง อายาจ ทา สันติ ทาสา ตา ปาราชา คาชา ติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐาน ณ ที่สมควรแล้วจึงบังคม จุลีบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราชญ์ สุธรรมา ศอันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แต่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด อาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสูสังระภเตปัญญัง สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ตี ตี ขอให้ญาติโยม ตั้งใจฟังโดยเคารพ ใช้เวลา มากก็ดีน้อยก็ดีมีว่ามีประโยชน์ทั้งหมดกับการเรื่องการฟัง เพราะว่าใน ยุคสมัยพุทธกาล เขาก็เน้นการฟังอยู่ และผู้ที่บรรลุธรรมจากการฟังก็มีมากด้วยไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่ว่า เขาได้มีเหตุมีปัจจัยมาก่อนแล้ว เขามีทุนมาก่อนแล้วเขาจึงได้บรรลุง่ายบรรลุไวเพียงแค่ฟังธรรมอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้นั่งสมาธิเหมือนเราเลย แต่เขามีบุญสมาธิมาก่อนแล้ว คนที่เขาร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์มีผู้อุปถากอุปถัมภ์มีบริวารมาก เขาก็มีทุนมาก่อนแล้วทุนของเขาคืออดีตเขาสร้างไว้ คนที่มีรูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณดีไม่ขี้โรคขี้ภัยเพราะอดีตเขาก็มีทุนไว้ดีแล้วล้วนแล้วมีทุนทั้งนั้นเลย ถ้าไม่มีทุนเราทำอะไรไม่ได้ก็ไปไม่ได้ไม่ถึงจุดหมายปลายทางไม่สำเร็จ ถ้าไม่มีทุนแต่เมื่อมีทุนแล้วจงบริหารทุนให้ดี อย่าทำลายทุนของตัวเอง นี่เรื่องสัจธรรมเลยนะ อย่าทำลายทุนของตัวเอง คนที่เขามีปัญญามีวิชาความรู้รู้รอบมีความสามารถรู้เท่ารู้ทันมีสติปัญญาดีมีสมาธิดี เขาก็มีทุนมาก่อนแล้วเหมือนกัน ทุนของเขาก็คือบุญที่เขาเคยทำมาก่อนแล้ว ถ้าไม่เคยทำบุญเลยแม้แต่นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่เคยทำไม่ศรัทธาเลยเรื่องศีลก็ตามเรื่องทานก็ตามเรื่องภาวนา อะไรก็ไม่ศรัทธาไม่อยากทำแม้สักอย่างขี้เกียจหมดเบื่อหมด ไม่อยากทำแล้วไม่ศรัทธาสักอย่าง นี่จะกลายเป็นคนไม่มีทุน กตัญญูกตเวทีพ่อแม่ก็ไม่เอา อู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนอื่นก็ไม่เอา เข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ภาวนาก็ไม่เอา ไม่เอาสักอย่างใช้ชีวิตที่เปลืองไปหมดไปวันๆบุคคลเหล่านี้จะกลายเป็นคนที่ไม่มีทุน นะ อันนี้ใช้สำนวนฟังแล้วทำให้ โยมมองเห็นภาพ ถ้าใช้สำนวนของพระไตรปิฎกจริงๆเนี่ย ฟังยาก เข้าใจยาก ถ้าสติปัญญาไม่ถึงเนี่ยฟังไม่ทันเลย สติปัญญาของเราเนี่ยเหมือนจักรยานไปเลยแต่ธรรมะที่ชั้นละเอียดที่ผู้แสดงเหมือนเครื่องบินมันวิ่งตามกันไม่ทัน เพราะฉะนั้นผู้เทศ จะต้องมีไหวพริบปฏิภาณว่าจะต้องใช้วาจาอย่างไรใช้สำนวนอย่างไรแต่ยังคงความหมายไว้อย่าให้ความหมายมันคลาดเคลื่อน ความหมาย หลักของพุทธศาสนาคือศีล หลักของพุทธศาสนาคือทานที่บัญญัติเป็นภาษาพูดไว้แล้วเนี่ยศีลทานภาวนาเนี่ยเขาบัญญัติคำพูดแต่ภาวะความเป็นจริงเนี่ยคืออะไร ตรงนี้เลยโยมต้องใช้ ความละเอียดทางจิตใจพอสมควร ความละเอียดทางจิตใจเนี่ยหมายถึงศรัทธา ความละเอียดทางจิตใจเนี่ยหมายถึงความขยัน ความละเอียดทางจิตใจเนี่ยหมายถึงสติสมาธิ ถ้าไม่มีความละเอียดเหล่านี้ ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เข้าใจหรอกนะโยมนะ เหมือนเราอย่างอาตมาเนี่ยไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษเลย มีใครคนหนึ่งเอาภาษาตัวหนังสืออังกฤษของชาวต่างชาติมาให้อาตมาอ่าน ก็คนไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาเอาภาษาอังกฤษมาให้อ่านเนี่ยอาตมาจะอ่านได้ไหมเนี่ย อ่านไม่ได้ อ่านไม่ได้เลย ต้องใช้วิจารณญาณต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ อยากจะรู้เรื่องว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนอะไรไว้บ้าง ก็คือต้องอาศัยคนที่เป็นล่าม นี่ก็เรียกว่าคือใช้วิธีทางอ้อมก็เรียกว่าไหวพริบปฏิภาณหรือกลยุทธ์ บุคคลที่จะแสดงธรรมให้ผู้ฟังเข้าใจเนี่ย จะใช้สำนวนธรรมะชั้นละเอียดเข้าไปปุ๊บมันก็ต้องใช้กลยุทธ์ ใช้อุบาย กลยุทธ์หมายถึงข้อเปรียบเทียบคือฉลาดเปรียบเทียบมีความสามารถเปรียบเทียบให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจได้ว่าศีลคืออะไร อาตมานี่ขอใช้สำนวน แสดงให้โยมมองเห็นความหมายและความจริงได้เลย ศีลคือความรู้สึกที่ บริสุทธิ์ กับทุกคน ไม่เกลียดคนนั้นไม่เกลียดคนนี้ไม่ชังคนนั้นไม่ชังคนนี้ไม่ชังอันนั้นไม่ชังอันนี้ไม่อาฆาตพยาบาทใครจิตที่เป็นปกติ มีความเมตตามีความรักมีความเมตตาเป็นต้นทุน มีภาวะจิตที่มีเมตตาและความสงสาร มีความเคารพ ภาวะจิตบุคคลใดมีนิสัยอย่างที่ว่าเนี่ยหมายถึงคนนั้นมีศีลแล้วโดยปริยาย โดยไม่ต้องไปตั้งเจตนาเจตนานั้นเป็นการที่จะสมาทาน เรียกว่าสามัญศีล ศีลของปุถุชนที่จะต้องสมาทานอยู่เรื่อยเลย สมาทานอยู่เรื่อยการสมาทานดีไหมดีมีประโยชน์ระดับหนึ่งมีประโยชน์อีกแบบหนึ่งให้ทุกคนที่ไม่เคยได้ยินเนี่ยได้ยินเนี่ยคือการสมาทานศีล ให้คนที่ไม่เคยรู้จักได้รู้จัก ว่านี่คือการสมาทานศีล แล้วมันจะมีข้อถามต่อไปว่าสมาทานทำไมเพื่ออะไร มันก็มีคำตอบต่อไปอีกเหมือนกัน มันไม่จบเป็นโยมสิ่งที่จบเป็น คือบุคคลที่บรรลุอริยสัจสี่บรรลุอริยมรรคอริยแปดคือบรรลุเป็นอริยบุคคลไปแล้ว จบ แล้วโยม ขนาดเป็นอริยบุคคลแล้วระดับขั้นต้นขั้นสองขั้นสามก็ยังไม่จบนะเหลืออยู่นิดนึงต้องทำต่อไป คือโสดาบันก็ยังไม่จบ ยังทำงานต่อไป ยังบำเพ็ญต่อไป แต่ว่าเข้าถึงกระแสพระนิพพานแล้ว พระโสดาบันเนี่ยรู้จักพระนิพพานแล้ว รู้จักพระนิพพานด้วยตนเองแล้วหมายถึงว่าหนทางที่ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด หนทางที่จะต้องเป็นอมตะหรือเป็นนิรันดร์กาล หนทางที่ไม่ต้องไปเกิดแก่เจ็บตายเจ็บปวดทุกข์ทรมานอีก มองเห็นแล้วเชื่อแล้วคำว่านิพพานคืออะไรเหมือนเราจะต้องทำความเข้าใจคำว่าศีลคืออะไร อริยบุคคลเบื้องต้นท่านรู้เลยว่านิพพานคืออะไรท่านเข้าใจแล้วอย่างเราไม่เข้าใจไม่ เป็นไรให้เราเข้าใจคำว่าศีลคืออะไร ทางนอก ศีลทางนอกก็คือการระมัดระวังการสำรวม การระวังใจของตัวเองการระวังวาจาของตนเองการระวังกายของตนเอง อย่าให้ไปกระทบกระเทือนบุคคลอื่นคนอื่นให้เดือดร้อน นี่คือลักษณะของคนมีศีล กลัวเขาเดือดร้อนระวังเขาจะเดือดร้อนอย่านะเขาจะเดือดร้อนบ้านเมืองจะวุ่นวายบ้านเมืองจะเสียหายครอบครัวจะเสียหายเพราะนั้นคนนี้จะเสียหาย สำรวมระวังอารมณ์และจิตใจไว้ นี่คือลักษณะบุคคลที่มีปกติ มีนิสัยที่เป็นศีลแล้วโดยอัตโนมัติ ไม่ได้เกี่ยวกับการสมาทานเลยแต่การสมาทานนั้นเขาเรียกว่าเจตนาศีลวิรัตเจตนาเพื่อสมาทาน องค์ของศีล องค์ของศีลเนี่ยเปรียบเหมือนกับ โครงสร้างบ้านโยมเหมือนโครงสร้างบ้านหลังหนึ่งมันจะมาจะสร้างศาลาโยมจะสร้างบ้านโยมต้องจ้างช่างมาทำโครงหลังคาโครงบ้านก่อนว่า จริงๆแล้วใน บุคคลที่อยู่ในตัวบ้านนั้นคืออะไร คือคน เจ้าของบ้านนั้นคือคน และในที่สุด ศีลในศีลนั้นคืออะไร ในศีลนั้นคือความสะอาดแห่งธรรม ในโครงสร้างของศีลทั้งหมดมีอยู่ 1 2 3 4 5 อันที่2ก็มีถึง8อันที่3ก็มีถึง10อันที่4ก็มีถึง227หรือ150อันคือโครงสร้างทั้งหมดแต่ภาวะความเป็นจริงแห่งศีลคือความสะอาดของจิตใจความรักความเมตตาความเสียสละความรู้สึกนึกคิดว่าจะไม่ทำร้ายคนอื่น ทางกายทางวาจาทางใจ มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแต่ความรักความเป็นห่วงมีแต่ความรู้สึกเสียสละช่วยเหลือ เราจะลำบากเราจะทุกข์ก็ช่างเถอะขอให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขบุคคลใดมีเจตนาอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าคนมีศีลโดยสัจธรรม มันมีคำถามต่อมาว่าศีลของปุถุชนกับศีลอริยชนเป็นเช่นไร ศีลของปุถุชนคือต้องสมาทานต้องตั้งใจอีกตั้งใจแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจอีกเดี๋ยวก็สมาทานเดี๋ยวก็สมาทานตั้งใจแล้วตั้งใจอีกจนกว่า รู้ไหมโยมจนกว่าอะไร จนกว่าจะได้นิสัย เขาสมาทานทำไมวิธีสมาทานมันคือกุศโลบาย มันคืออุบาย มันคือกลยุทธ์ ให้คนได้นิสัยธรรม นิสัยธรรมที่ควรจะเข้าถึงควรเข้าใจก็คือ ความเป็นปกติของจิตที่ไม่ หวั่นไหวต่อสิ่งที่มากระทบ เช่นมีคนมาเป่าหูว่าบุญบ่มีจริงหรอก อันนี้ผู้มีศีลจะรู้ทันทันที โอ้ยเจ้าไม่ต้องมาบอกข่อยแล้วว่ามีบ่มีข่อยรู้แล้วข่อยเสียอย่างนี้ข่อยรู้เองหมดแล้วเจ้าไม่ต้องมาบอกข่อยว่ามีบ่มีข่อยรู้ก่อนที่เจ้าจะมาบอกข่อยเรื่องบุญเรื่องบาป ผู้ที่มีจิตเข้าถึงศีลนี่จะมั่นใจอย่างนี้เลย สวรรค์นรกไม่มีมีเกิดมีคนมาเป่าหูคนที่มีศีลเป็นปกติแล้วจะมีความมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้าน เขาว่านรกสวรรค์ฉันเข้าใจดีกว่าเจ้าคนมาบอกอีกเขาว่าสวรรค์นรกฉันเข้าถึงฉันมองเห็นก่อนที่เจ้าจะมาบอกอีกเจ้าไม่ต้องมาเป่าหูคอยหรอก มารมันกลัวแล้วโยม คนที่มาเป่าหูเราก็คือมารนั่นแหละ มารในที่นี้คืออะไรโยมกิเลสที่มันแฝงอยู่ในใจเรานี้ ที่มันสิงสถิตอยู่ในใจเรานี้ มันสิงสถิตมันครองมันยึด มากี่ภพกี่ชาติแล้วพวกเราถูกมันยึดมากี่ภพกี่ชาติแล้ว แล้วเราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายเป็นเทวดาเป็นมนุษย์มากี่ภพกี่ชาติไอเนี่ยมันก็ตามยึดเราอยู่ตลอดทุกภพทุกชาติเลยให้เราไปมีลูกมีเมียมีเป็นชายเป็นหญิงเป็นเศรษฐีเป็นคนจนเป็นคนมีหนี้เป็นคนไม่มีหนี้เป็นคนวุ่นวายสับสนเป็นคนจะต้องคิดพิจารณาวิ่งตามมัน โอ้นี่หรือปุถุชนมันเป็นมันวุ่นวายอย่างนี้จริงๆจึงมีคำคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกยสกุลบุตรว่า ยสกุลบุตรนี่เป็นลูกชายของเศรษฐีนะ พระพุทธเจ้านั่งกำหนดญาณอยู่ในป่าเขตแคว้นของอุรุเวลาเสนานิคม พระพุทธเจ้านั่ง ยสกุลบุตรลูกชายของเศรษฐี มีเมียหลายคน มีเงินมากมายใช้ไม่หมดชาตินี้พ่อแม่ก็ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างบ้านเรือนใหญ่โตเป็นเหมือนกับพระราชวังระดับหนึ่งเลย แต่ยสกุลบุตรนั้นถึงขั้นสุดขั้วหัวใจเริ่มเบื่อ เบื่อภาวะที่จะต้องอยู่บ้านอยู่เรือนเบื่อภาวะที่จะต้องมาดูแลรับผิดชอบมาคิดตามคนนั้นคิดตามคนนี้คิดตามปัญหาเรื่องต่างๆจะต้องสร้างนั่นสร้างนี่จะต้องมาแก้ไขปรับปรุงปัญหาต่างๆเกิดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนหมุนเวียนวันเวียนว่ายตายเกิดเกิดดับอยู่ไม่จบไม่สิ้นเอ๊ะมันเดี๋ยวก็เศร้าหมองเดี๋ยวก็ผ่องใสเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็อะไรไปหมดยักษ์เกิดฉุกคิดขึ้นมามันอะไรกันแน่ที่นี่วุ่นวายแล้วเกิน วุ่นวายหนอสับสนหนอขัดข้องหนอขัดข้องหนอวุ่นวายหนอ ภาวนานี่คือคาถาของพระยาสะ วุ่นที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอแล้วก็เดินออกจากบ้านไปในประมาณเวลาตีสี่ตีห้า เดินไปเรื่อยๆถึงแถบป่าชายป่าของอุรุเวลาเสนานิคม แถบป่าแห่งนั้นเป็นป่าที่เขียวชอุ่มพุ่มสวัยร่มรื่นพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่นั่นพอดี ทำไมพระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่นั่นพระพุทธเจ้ารู้ว่าวันพรุ่งนี้จะต้องมีกุลบุตรหนึ่ง มีเหตุปรากฏการณ์เกิดขึ้นพระองค์จึงไปนั่งรออยู่นั่น พอยัสสกุลบุตรเดินผ่านป่านั้นมาแล้วก็อุทานมาเรื่อยๆที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ เดินภาวนาพุ่มพำพุ่มพำออกจากบ้านมาจนกระทั่งถึงป่าพระพุทธเจ้าได้ยินปุ๊บรู้แล้ว ผู้ที่จะบรรลุธรรมมาแล้วพระพุทธเจ้าเลยใช้พระวาจาพระสุรเสียงสำเนียงเรียกว่า เอ่ยขึ้นอุทานขึ้นว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ท่านจงมาที่นี่เถิดแล้วนั่งลงฟังเรา พอยสกุลบุตรฟังโยมแค่อาศัยความเบื่อหน่ายสุดขั้วหัวใจน่ะมันติดอารมณ์มาด้วยนั่งฟังพระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไรพระพุทธเจ้าเทศให้ก่อนที่จะเกิดอุบาสกอุบาสิกาคู่แรกขึ้นในพุทธศาสนาก็คือธรรมบทนี้แหละ เรียกว่าธรรมอนุปุพพิกถากถาคือถ้อยคำที่พูดออกไป อนุปุพพิหมายถึงว่าธรรมที่ควรทำตาม เป็นลำดับลำดับลำดับ พระพุทธเจ้าถามเพราะว่ารู้จักนิสัยของยสะว่ายสะผู้พ่อแม่ของยสะเนี่ยสอนยสะมาแต่เรื่องสวรรค์เรื่องนรกยสะก็เลยสงสัยว่าจะไปสวรรค์ได้ยังไง จะพ้นนรกได้ยังไงยสะก็คุ้นคิดอยู่นั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าเธออยากไปสวรรค์ใช่ไหม รักษาศีลสิ เธออยากไปสวรรค์ใช่ไหมให้ทานสิเธออยากไปสวรรค์ใช่ไหมบำเพ็ญภาวนาสิไปสวรรค์แน่นอน คำว่าสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรมารู้ทีหลังคืออะไร คือความเป็นอิสระของจิต มีความสุขสงบ ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ต่างๆพอพระพุทธเจ้าแสดงอนุพิกถา เรื่องศีลทานภาวนาเรื่องสวรรค์เสร็จเรียบร้อยพระพุทธเจ้าบอกว่า คนเกิดในสวรรค์เกิดเป็นพรหมเป็นเทวดามันก็ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาจะต้องจุติแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ามีบาปมีกรรมติดต้อยห้อยอยู่ก็ตายจากพ้นจากภพภูมิสวรรค์แล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เปรตเป็นอสุรกายอยู่ก็มีแล้วก็มาเป็นมนุษย์อยู่ก็มีตายจากมนุษย์ก็ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายถ้ามีบุญมีก็ไปเกิดเป็นเทวดาก็มีเป็นอินเป็นพรหมเพราะศีลทานภาวนาศีลสมาธิปัญญานี่เองแต่ยังเกิดเวียนว่ายตายเกิดอยู่มันก็หดหู่สลดหดหู่อยู่เหมือนเดิม ยะสะถามว่าทำอย่างไรถึงจะพ้นจากความเป็นทาสอารมณ์เหล่านี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเนคขมะสิ เนคขมะคืออะไรเนคขมะคือออกบวช เนคขมะมีพูดถึงไว้สองใน ในแรกคือออกบวชแบบพระภิกษุสามเณร ในที่สองคือ ปลีกหลีกออก เอาตนออกจากกาม กามในที่นี้คือรูปเสียงกลิ่นรส คำว่ากามนี้โยมต้องเข้าใจนะ กามในที่หมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสที่มันทำให้จิตเศร้าหมอง ทำให้จิตขุ่นมัวทำให้จิตต้องเดือดร้อนที่มันเผาผลาญจิตเราคลุกรุ่นอยู่ตลอดเวลาอันนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกให้ออกแบบฆราวาสก็ได้คือออกจากหมกมุ่นมัวเมา รูปรสกลิ่นเสียงการหมกมุ่นมัวเมาอบายมุขการพนันการหมกมุ่นมัวเมาเรื่องการกินการเล่นแสดงเฮฮาปาร์ตี้ต่างๆออกจากตรงนั้นก็เรียกว่าเนคขมะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครอยากพ้นทุกข์ต้องมีเนคขมะคือออกจากอำนาจแห่งกาม และในที่สุดจงพิจารณาว่าโลกนี้มีโทษมีภัยมีอันตรายแก่ดวงจิตแก่ตนอย่างไรสามารถปิดทางนรกสวรรค์สามารถปิดทางสวรรค์ทางมรรคผลนิพพานได้ถ้าบุคคลนั้นสร้างกรรมหนักอย่างนี้นี้พระพุทธเจ้าเทศอนุปุพพิกถาอย่างนี้จบลงปุ๊บ ยะสะกุลบุตรลูกชายเศรษฐีมีดวงตาเห็นธรรมครั้งแรกเป็นพระโสดาบันพระพุทธเจ้าเทศซ้ำครั้งที่สองบรรลุเป็นพระอรหันต์พ่อมาถึงพอดี ยะสะลูกเอ้ยลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหนลูกพ่ออยู่ไหนลูกพ่อไปไหนพระพุทธเจ้าได้ยินพระพุทธเจ้าบอกว่ายะสะกำลังฟังธรรมอยู่ พระยะสะบรรลุธรรมแล้วไม่ใช่คนธรรมดาที่จะกลับไปครองเรือนแล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยหาวิธีการไม่ให้พ่อของยะสะเนี่ยมารบกวนภาวะจิตอริยมรรคอริยผลของยะสะกลัวพ่อจะเป็นบาปหนัก พระพุทธเจ้าก็เลยหาอุบายให้พ่อของยะสะสนใจฟังธรรมเรียกมา อุบาสกเธอจงนั่งลงเถิดและฟังธรรมเหมือนเรียกยะสะเลย นั่งลงเถิดเราจะแสดงธรรมแก่ท่าน พ่อของยะสะยังไม่รู้เลยว่าลูกอยู่ไหนพอได้ฟังธรรมแล้วเกิดดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันคนที่สองแต่บรรลุธรรมที่หลังลูกชายนะ พอเศรษฐีได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วจึงเปิดตาเศรษฐีให้รู้ว่าลูกชายกันนั่งอยู่ตรงนี้เอง นั่งอยู่ใกล้กัน พอพ่อบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว จึงประกาศตนเป็นอุบาสกคนแรกในโลกในพุทธศาสนา ต่อมาก็นิมนต์พระพุทธเจ้าและยสะไปที่บ้านก็ไปเทศให้แม่ยสะฟังอีกไปเทศให้เมียของยสะฟังอีก ก็เลยแม่และเมียของพระยสะก็เลยได้บรรลุเป็นพระโสดาบันทั้งสองคนทั้งแม่ย่าและลูกสะใภ้ ได้บรรลุธรรมทั้งครอบครัวเป็นอริยบุคคลทั้งครอบครัวเลยแล้วพระพุทธเจ้าก็ประกาศว่าสองคนนี้เป็นอุบาสกอุบาสิกาสามคนนี้เป็นอุบาสกอุบาสิกา คู่แรกคนแรกในพุทธศาสนา พอเมียผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อรู้ว่ายสะกุลบุตรเนี่ยบรรลุธรรมแล้ว จึงปล่อยยสะไปครองเพศบรรพชิตเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาไม่ต้องกลับมาครองเรือนอีก นี่คือ การตั้งใจฟังยังไม่ได้นั่งสมาธิเลย สมาทานศีลก็ยังไม่ได้สมาทานเลย ศีลห้าศีลแปดยังไม่รู้จักเลยแต่เข้าถึงศีลโดยศรัทธาและความจริงแล้วจิตมันก็นิ่งวางว่างอิสระจิตจึงเป็นศีลอย่างอัตโนมัติสมกับที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำว่าพระโสดาบันนั้นมีศีลเป็นปกตินิสัยโดยไม่ต้องไปตั้งสัจจะและสมาทานอีกเป็นศีลเองโดยปริยายทุกขณะจิตทุกขณะจิตตลอดกาลตลอดเวลาโดยภาวะแห่งความเป็นอัตโนมัติของศีลเอง นี่คือวันนี้อาตมาแสดงเรื่องไตรสิกขาสามศีลทานภาวนาว่าอุบาย ไหนบ้างที่จะทำให้คนนั้นเข้าถึงศีลเข้าถึงธรรมของคำสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้เป็นวันมาฆบูชาพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ละบาป บำเพ็ญบุญทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ นั่นก็หมายถึงว่าบอกวิธีการให้คนเข้าถึงศีลนั่นเองโยม ก็ขอยุติจบการแสดงธรรมการเข้าถึงธรรมเข้าถึงศีลด้วยบท อนุปุพพิกถาหรือในสาระอื่นๆก็สมควรแก่เวลาเพียงแค่นี้เอ วังก็มีด้วยประการฉะนี้